ว
ไปพอ เสียงเสียงน้ำมันเดือดตก เรียบเลยเพราะว่าแน่นอน
ผ้าขี้ริ้ว หรือ30 กีบสเปนนางก็ว่าไปครับผม
โอ้เสียบมาเล่นเลย ว่าเสียบเลย
ตับติงครับ ตับติงตับติง ใบเขาใบเขา ตับติงใบเขาครับ
สิไปคุ้มทางพู้น
โน่เสียเลยครับ
เสือ แสดงว่าแซ่บแท้ เผ็ดจี๊ดจัด ไปเลยครับ
สวัสดีครับพิซซ่าพาเพลินครับลาบก้อยซอยจุมื้อนี้เรานำเสนอเมนู ซอยจุรอบเช้าครับผม6โมงเช้าครับผมวันที่16เมษายน นะครับผม2568นะครับที่ร้านเจยุทธอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเชียงใหม่นะครับบ้านเชียงใหม่ ตรงข้ามโรงเรียนนะครับเชียงใหม่ประชานุสรณ์นะครับมาครับแซ่บๆกันโดนๆมาเทื่อครับ จัดเด็ดๆ ครับ เน้นๆตับเน้นๆครับวันนี้
พอพ่อใหญ่สอนก็ต้องได้ให้เรา 500มันเป็นหยัง
แต่ว่ากินมื้อนี้เสียใจ
เออแม่นี่ดีว่านี่
นี่แหละม่วนเนาะ
แต่ มัน
มาใส่มันเพียง
ชิมมึงน่ะสั่งยังไงแซ่บบ่นี่
ฉีดน้ำเนี้ย
นี่ละ
ใส่แตะเลือดก่อน
กินน้ำซะก่อน มันเข้าปากอยู่แซ่บแล้ว
เดี๋ยว
แจ่วโอ้นะครับ เป็นไงครับ
ครับ
แซ่บแล้วเนาะแต่เช้าๆเสีย
ผมหวานด้วย
ผมหวานเนี่ย
ตับหวานครับตับหวาน
ตับหวานครับ
ส่วนนี้ด้วย
สอนดีกว่ามันคัก ยาวๆติ ตักง่ายจังหน่อยเนาะ
ส่วนไหนมันตักยากมันสั่น เอาเต็มๆเลยไป
เอ้ยสักเนี่ย คักแน่เนาะ ลาบครับ เดี๋ยวเห็นจังหน่อยนะครับ
เอาเข้าไปครับ เฮ็ดเจียวแซ่บ
มาตรฐาน โอ้แก้วครับผมเสือใบเขา เสือใบเขา
น้องมันนี่ ชาติไว้เนาะ
แซ่บมาถาม จับตอนนี้ครับ
คนดีว่าเปลี่ยน
โอเค ได้ โทรศัพท์กระห่าง YouTube ก็ขึ้นได้มั้ยครับที่ซื้อโทรศัพท์แจกพี่น้องนี่เป็นยังไง ห่างดีครับโทรศัพท์ พอดีได้ขากล้องหน่อยครับขากล้องใหญ่เรื่องมาก แซ่บครับ
ขั้นจะให้เขาจะงอเนี่ย
นี่ครับ
ของแท้
ซูชิตาหวาน เนาะ เวียนหน้าก็สั่งเนาะว่าแต่เห็นจุ
จุดเส้น
นี่ครับ
เดี๋ยวอ้วนต้องไปเฮ็ด งานพญาหลางบ่หับกันไปเข้า
เยี่ยม
มันจะตีเขาเนาะ
พริกหวาน
ของอะไรเห็นบ่
มาทานครับ
ไม่ท่า
ครับ
นี่เราจ้างมาหาผม
เราจะแซ่บก็นะครับ
ว่าแล้ว
บ่เหลือจัง
เด็ด
เสียเงินค่าส่วนเวทีหรอไป จ้างมันเหรอ
คุย
ถึงว่าปัญหา
พัน
เท่าเดียวเขาก็ลือนี้เตือน
หาครับ
เมื่อเขาหายตุ่มนะ
เสือใบเขาครับ เนื้อไว้นะ
เดี๋ยวไว้เขา กินเป็นตัวอย่างหลังจังคนยังเบิ่งดี ย้ำบ่เบิ่งดี นะ เสียแหลมบ่เบิ่งดี
มาตรฐาน
เสียแหลม
ขึ้นมาบ้าน
ลองมา
โน่เสียเลยครับ
เสือ ครับครับ เป็นในทางนี้ฮะ คุยเบิ่งกันนะคุยหลับ
ดูแล้ว
รู้หรือเปล่าถึงแล้ว เอาจะคำเลยนะครับเนี่ย คุยหลับจะคำเนี่ย อยู่ไว้เถอะ
เอาเขาคุยนี่
ยังมือเศร้ากินได้ซ้ำนี่เหรอดิ
แม่น
เอา จุก็ได้เอา
เด็กโยงสิละ
คุยไง
นี่ไง
โอ้
เนาะ
มันจะช่วย
ยังไงเขาสิดัง <laughs> เฮ็ดไปเพิ่มความม่วนครับเพื่อความสุขเจ้าของครับผม บ่ได้ซ้อมเว้าเนาะเว้าเก่งย้อนแนวหมู่นี้เด้
ยังสวยเส้นยังคือเสีย
แสดงว่าแซ่บแท้ เผ็ดจี๊ดจัด ไปเลยครับ
มันกินอะไรก็เก่าบ่
มาทานเล็กๆน้อยๆกับทีมงานครับผมมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณ ทุกท่านก็แล้วกันครับ ค่ะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับเด้อ16 เมษายนสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะครับเด้อทุกคนครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผมเหตุการณ์เหตุงานก็ขอให้ได้เงินหลายๆนะครับผมกลับบ้านปีใหม่หรือสงกรานต์ก็ขอให้ร่ำรวยกลับบ้านนะครับทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับ เนื้อขาครับคุยใส่เข่าบายเข่าเพิ่ม
ไปไป เดี๋ยวเรียกก่อน นวดก่อน
กระเทียม
เมื่อกี้นวดไปลืมข้าว
ใบชะพู จัด
เดี๋ยวลูกเลี้ยงแหงเสีย
เด็ดเด็ด
เลี้ยงเสียมันจะสมไม่ค่อยเสีย เลี้ยงแหงบ่ผ่านออก
กันแท้นะครับ
เสียก็ต้องเลี้ยง ผมเราต้องเลี้ยงเลย
เสือครับ เจอกัน
นั่งเลี้ยง
เจ้า
ผ่านออก เลี้ยงเสียน้ำมันเดือด
ของห้อง อาหารจับ
ลุงว่า ขั้นสมมันตรง มันยังไม่เลี้ยงกินเลย3 ชั่วโมงกินได้เสีย
โอ้ยถ้าว่างปานนี้3 ชั่วโมงไกล
เนื้อขา ใช่ครับ
3 ชั่วโมงเสียบเลยเพราะว่าให้เรา
ปลาขี้ริ้ว หรือ30 กีบสเปนนางเขาว่าไปครับผม
โอ้เสียบเขาเรื่อง น่าจะเสียบครับ
ของห้อง
ไปกินพุ่นล่ะ
ตับติงครับ ตับติงตับติง ใบเขาใบเขา ตับติงใบเขาครับ
สิไปกินทางพุ่น
มาทาน